สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องข่าวร้อยเอ็ดกับช่องข่าวกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม วันนี้พบกับดิฉันวิภาวรรณ นันทศรีโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะร้อยเอ็ดยังเป็นปกติผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดติดตามสถานการณ์ลำน้ำในช่วงฤดูฝน วันนี้เมื่อเวลา 13:30 น.นายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยนายธรณิตเทพแพงตาหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดร้อยเอ็ดนางสาววิภาดารัตนโรจนาประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ดลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ลำน้ำยังและแม่น้ำชีในช่วงฤดูฝนโดยมีนายวสันต์พรหมดีสารผู้อำนวยการโครงการชลประทานร้อยเอ็ดและนายสรายุทธช่วยชาติผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชีกลางรายงานสถานการณ์ โดยได้รับฟังบรรยายสถานการณ์น้ำในภาพรวมการเตรียมการของศูนย์เฉพาะกิจลำน้ำยังซึ่งมีการเก็บกักน้ำในแก้มลิงสองฝั่งจำนวน59แห่ง ได้ 61.42 ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็นร้อยละ 41 จากความจุเก็บกักรวมถึงสถานการณ์น้ำในเขตลุ่มน้ำชีตอนกลางและแผนการบริหารจัดการน้ำและการเตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยในช่วงฤดูฝน ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่าในลำน้ำยังไม่มีกรณีน้ำล้นตลิ่งสามารถที่จะควบคุมระดับน้ำได้เร่งระบายลงสู่แม่น้ำชีอีกส่วนหนึ่งยังอยู่ในเกณฑ์ปกติเป็นเกณฑ์ที่สีเขียวซึ่งมีการเฝ้าระวังโดยกรมชลประทานดูแลอย่างใกล้ชิดมีการเตือนโดยการดูจากระดับน้ำผ่านแอปพลิเคชันขณะนี้น้ำต้นทุนที่อยู่ทางจังหวัดตอนเหนือของร้อยเอ็ดสามารถที่จะรองรับปริมาณน้ำเยอะอย่างเช่น กรณีของเขื่อนอุบลรัตน์ระบายน้ำออกถึงณขณะนี้ระดับน้ำยังต่ำกว่าร้อยละ 40 รวมถึงยังฝากถึงพี่น้องประชาชนไม่ต้องกังวล
ตอนนี้สถานการณ์ขึ้น ด้านล่างนะครับที่เรียนไปแล้วจนสุด ลำน้ำชีเลยนะกิโลกว่าๆครับแต่ช่วงที่ชลประทานทำพนังป้องกันลำน้ำชีที่ชลประทานเขาดูแลอยู่นะครับ
พนังก็คือถนนใช่ไหม
ครับทุกวันนี้ก็คือปรับสภาพหลังพนังเนี่ยเป็นถนนให้สัญ
ว่าไป
เป็นชีที่มาจากชัยภูมิ แล้วก็น้ำมูล เทือกเขาทางตอนบนนะครับในเขตจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับไหลมารวมกันแล้วก็จะไหลลงมาความยาวนะครับในส่วนที่ มีปัญหาก็คือจะอยู่ในช่วงสีแดงๆนะครับตั้งแต่ ที่ลงน้ำชีแล้วเนี่ยก็จะต้องไหลผ่านที่เขื่อน ยโสธร เขื่อนพนมไพรยโสธรตรงนี้เราก็มีการ
นี่น้ำไปไหนน้ำไปทางนี้นะ
ครับ น้ำลงไปแล้วก็ไปสบชีครับอีกประมาณ ชลประทานจังหวัดเป็นคนนำเสนอก็เชิญท่านปทมาร่วมในนามนะครับ ก็คือ ที่ผ่านมาก็
มีน้ำเพียง 35% เท่านั้นนะ
โอ้มันต่ำ
ครับครับ
ปีที่แล้วมันผ่านมากี่เดือนแล้วตั้งแต่เดือน
น้ำไหลเข้า 3.8 ล้านปล่อยลงลอยมา8 แสนครับ
เดือน
ครับ เกือบ 60% แล้วก็มากกว่าปีที่แล้วนะครับตอนนี้ก็มีน้ำเข้าเกือบ30 ล้านนะครับเขื่อนลำปาวก็เช่นเดียวกันแต่ว่ายังดีฮะกาฬสินธุ์ตกเยอะหน่อยนะครับตอนนี้น้ำมาเข้ามาแล้ว7แล้วก็101นะครับขณะที่เขื่อนชนบทเนี่ยมีน้ำเพียง77นะครับถือว่า เก็บไม่ได้ตามเกณฑ์นะฮะเรือขึ้นโลโบ ถ้าต่ำกว่าถือว่าแรงครับ ที่ 100% นะฮะตอนนี้เร่งระบายอยู่ให้เท่ากับเกณฑ์ ที่เกินวังยางฮะเหลือขึ้นไปนะครับมีน้ำประมาณสัก 90%
ต่อกันที่รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนำทีมจังหวัดลงพื้นที่ตรวจติดตามการขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการ1ตำบล1หมู่บ้านยั่งยืนเฉลิมพระเกียรติเช้าวันนี้เมื่อเวลา 9:30 น.ที่หอประชุมอำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ดและเวลา 13:30 น.ที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอจังหารอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนายสนองดลประสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนำทีมจังหวัดลงพื้นที่ตรวจติดตามการดำเนินงานโครงการ1ตำบล1หมู่บ้านยั่งยืนเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาในการส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีลดความเหลื่อมล้ำทั้งทางด้านเศรษฐกิจและสังคมรวมทั้งรับฟังปัญหาและข้อเสนอแนะการดำเนินงานโครงการดังกล่าวให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ด้วยกลไกการทำงานที่เข้าถึงและสามารถตอบสนองต่อประชาชนได้อย่างไร้รอยต่อ และเกิดประสิทธิผลในพื้นที่อย่างยั่งยืน โดยมีนายอำเภอพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ ปลัดอำเภอ ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น ภาคีเครือข่ายอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุข แบบบูรณาการอย่างยั่งยืน และคณะกรรมการหมู่บ้านให้การต้อนรับ พร้อมนำเสนอข้อมูลตอบข้อซักถามและ นำดูผลการดำเนินงาน การดำเนินงานโครงการ1ตำบล1หมู่บ้านยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา เป็นโครงการที่กระทรวงมหาดไทยให้ทุกจังหวัดอำเภอ และส่วนราชการที่รับผิดชอบประจำตำบลดำเนินการคัดเลือกหมู่บ้านชุมชน ที่มีปัญหาต้องพัฒนาและแก้ไขให้ยั่งยืน โดยใช้ข้อมูล หลักเกณฑ์ความจำเป็นขั้นพื้นฐานและกชช2คเป็นฐานข้อมูลที่สำรวจสภาพปัญหาของครัวเรือน หมู่บ้าน มาใช้วิเคราะห์เพื่อคัดเลือกหมู่บ้านที่ยังมีปัญหามาดำเนินการแก้ไข เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้อยู่ดีมีสุข แก้ไขปัญหาความยากจน โดยการบูรณาการร่วมกันระหว่างท้องที่และท้องถิ่น ให้ครัวเรือนที่มีปัญหา หรือตกเกณฑ์ตามระบบฐานข้อมูลไทย QM และ TPMAP โดยมีนายอำเภอเป็นผู้นำขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลง ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นกรอบแนวทางการดำเนินงาน เพื่อพัฒนาหมู่บ้านชุมชน ให้ประชาชนในหมู่บ้านมีหลักการดำเนินชีวิต ด้วยการมีความรู้คู่คุณธรรมพึ่งพาช่วยเหลือเกื้อกูลกัน โดยใช้การปลูกผักตามกิจกรรม บ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเอง และทางนี้มีผลผู้คนรักกัน เป็นกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์ในชุมชน ให้เกิดการแบ่งปัน เพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร และกิจกรรมฐานการเรียนรู้ ในศูนย์เรียนรู้แปลงโคกหนองนา อันจะช่วยให้สามารถลดรายจ่ายในครัวเรือน และยังมีพืชผักสวนครัวที่ปลอดสารพิษไว้บริโภคตลอดทั้งปี และที่สำคัญสามารถนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านและคนในชุมชน ส่งผลให้ทั้งตำบลทั้งอำเภอและทั้งจังหวัด มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่รู้รักสามัคคี และมีจิตสำนึกคำนึงถึงสภาพแวดล้อม ด้วยการบริหารจัดการขยะตั้งแต่ต้นทาง มีการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน อันจะนำไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนให้ข่าววันนี้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดจัดประชุมคณะอนุกรรมการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนจังหวัดร้อยเอ็ดครั้งที่ 1 ประจำปี 2566 เช้าวันนี้เมื่อเวลา 9 นาฬิกานายชูศักดิ์ราชบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนจังหวัดร้อยเอ็ดครั้งที่ 1/2566 ณ หอประชุมสำนักงานเกษตรจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดโดยมีคณะอนุกรรมการและผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมเพื่อรับทราบผลการดำเนินงานขับเคลื่อนส่งเสริมและพัฒนาวิสาหกิจชุมชนและเครือข่ายในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด ทั้งนี้ที่ประชุมได้ร่วมกันพิจารณากำหนดแนวทางขับเคลื่อนเพื่อส่งเสริมและพัฒนาวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดประจำปี 2566 โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดได้ให้ข้อเสนอแนะ แก่คณะอนุกรรมการและส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยขอให้ดำเนินการส่งเสริมและพัฒนาวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดอย่างจริงจัง บูรณาการร่วมกันในการลงพื้นที่ เพื่อพบปะเยี่ยมเยียนให้คำปรึกษา และให้การสนับสนุนวิสาหกิจชุมชน ตามฟังก์ชันที่รับผิดชอบ เช่น การให้ความรู้ในการประกอบธุรกิจ การบริหารจัดการ แหล่งเงินทุนและอื่น ๆ รวมถึงให้มีการจัดประชุมคณะอนุกรรมการทุกไตรมาส เพื่อนำเสนอผลการดำเนินงาน และร่วมกันพิจารณาแผนการดำเนินงาน และแนวทางการดำเนินงานต่าง ๆ อย่างต่อเนื่อง เพื่อส่งเสริมและพัฒนาวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด ให้มีความเข้มแข็งได้อย่างแท้จริงต่อไป คุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมข่าวทางช่องกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ดิฉันวิภาวันพร้อมด้วยคุณวิเศษนันทศรีขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ